คำถามโลกแตกครับหนึ่งคำถามที่ถามเข้ามาเยอะเหลือเกินคบนานแค่ไหนครับผู้ชายถึงอยากแต่งงาน เป็นคำถามที่เข้ามาใน clubgig ค่อนข้างบ่อยที่สุดเลยครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีความฝันว่าคบไปแล้วก็อยากจะรีบแต่งงานนะครับหรือว่าจะคบกันแล้วก็จุดประสงค์คือการแต่งงานแต่ในหัวของผู้ชายแล้วจริงๆผมบอกเลยนะไม่ใช่ทุกคนนะครับว่ามีภาพแต่งงานอยู่ในหัวผู้ชายจะคิดแต่งงานก็ต่อเมื่อเขาต้องการจุดเปลี่ยนในชีวิตนะครับที่เป็นรางวัลของเขาด้วยนะเช่นหนึ่งถ้าเขาเป็นผู้ชายที่อยากมีลูกแน่นอนเขาก็จะต้องแต่งงานเพราะไม่งั้นก็ไม่สามารถจะมีลูกมีลูกได้นะครับเพราะว่าในธรรมเนียมเราก็ยัง ไม่สามารถจะแบบไปท้องก่อนแต่งอะไรมันก็ยังดูไม่ดีสำหรับเรื่องสังคมดังนั้นถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นมีความคิดอยากมีครอบครัวหรืออยากมีลูกก่อนอายุเท่านั้นเท่านี้เขาก็จะมีความคิดแต่งงานในกรณีที่สองคบกันมานานพอสมควรแล้วนะครับพ่อแม่สองฝ่ายสังคมรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับแล้วเริ่มมีแรงกดดัน นะครับแรงกดดันนั้นอาจจะมาจากพ่อแม่ฝ่ายหญิงพ่อแม่ฝ่ายชายอะไรแบบนี้เริ่มถามไถ่เมื่อไหร่จะแต่งงานเนี่ยอยากอุ้มหลานแล้วอะไรแบบนี้นะครับเริ่มไปดูฤกษ์ดูยามการดูฤกษ์ดูยามก็เป็นการเขาเรียกว่ากดดันให้คนแต่งงานได้วิธีหนึ่งนะครับมาถึงแล้วก็แบบเนี้ยสินแสดูแล้วว่าปีหน้าเนี่ยเดือนกุมภาเนี่ยถ้าถ้าไม่แต่งเดือนกุมภาหน้านี่ฤกษ์ไม่มีอีกยาวอีกหลายปีเลยอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นการเขาเรียกว่า ใช้ความเชื่อไปกดดันได้หรืออยากจะแต่งงานเพราะว่ากลัวเสียคนรักหรือผู้หญิงคนนี้ไป เช่นพอคบกันไปนานๆเข้าแล้วผู้หญิงก็เริ่มเปรยๆขึ้นมาว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าอย่างนี้ไปนานๆแล้วมันมันดูเหมือนมันไม่ชัวร์มันไม่ซีเคียวในชีวิตอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงกดดันที่ทำให้ผู้ชายคิดหรืออยากจะ ต้องแต่งงานได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆเลยเข้ากลับเข้าไปในความรู้สึกนึกคิดของผู้ชายโดยปกติโดยทั่วไปเลยนะครับผู้ชายจะ ไม่ได้มีความคิดนี้อยู่ในหัวขนาดนั้นบางคนมีนะครับแต่ผมขอใช้คำว่าบางที ห้าสิบ ห้าสิบ เลยด้วยซ้ำและเวลาที่เหมาะสมที่จะแต่งหรือไม่แต่งเนี่ย average ที่ผมเท่าที่ผมดูนะอย่างน้อยๆสี่ปีขึ้นคือคบกันมาถ้าคบกันมาหกเดือนปีนึงเนี่ยเร็วเกินไปนะบางผู้หญิงบางคนมาคบปีนึงแล้วแต่งได้หรือยังยังคุณยังไม่รู้จักเขา ปีหนึ่งนี่คุณยังไม่รู้จักเขาเลยเบื้องลึกของจิตใจเขาคุณยังไม่รู้จักหรอกนะฮะว่าเขาเป็นอะไรยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เช่นเห็นชาติกันจริงๆแล้วเนี่ยประมาณสักสี่ปีขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมนะครับสองปีเนี่ยเขาอาจจะยังมีความเห่อๆคุณอยู่นิดๆแต่พอปีที่สามเขาอาจจะเบื่อคุณแล้วไปมีชู้แล้วก็ได้นะครับนะดังนั้นแต่ถ้าคุณผ่านเลขสี่ไปเนี่ยมันเป็นเวลาที่ค่อนข้างจะเออมามั่นคงพอในระดับหนึ่งและมั่นคงในทางด้านจิตใจของทั้งสองคนนะว่าแบบมีคนนี้อยู่เป็นระยะเวลาตามพีเรียดนี้แล้วเนี่ยยังคิดว่าน่าอยากไปต่อไม่เบื่อกันรู้จักกันทุกแง่ทุกมุมแล้วก็ยังโอเคขอเตือนไว้อย่างการแต่งงานไม่ได้ทำให้คนดีขึ้นนะมีปรึกผู้หญิงปรึกษามาโอ้ย รีบจะต้องรีบแต่งงานละเพราะว่า ตอนนี้แฟนก็จะมีชู้ไปคุยกับคนนั้นคนนี้แต่งแต่งใช้ได้จบจบไม่จบนะนะฮะปัญหาเพิ่งเริ่มเลยนะครับแล้วคุณไปเอาปัญหามาใส่กระบาลโดยการเซ็นผูกมัดไว้ตลอดชีวิตด้วยไม่ยอมให้ปัญหาไปไหน อันตายแน่ถ้าเจอแบบนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกครับ ผู้ชายบางคนนะครับอาจจะดูเหมือนจริงจังกับคุณแต่ภาพในหัวเขาไม่ได้มีภาพ Family อยู่ นะครับก็มีนะ ดังนั้นเรื่องตรงนี้ต้องให้ คุยแล้วก็เหมือนกับว่าพยายามจะไปรู้ในเป้าหมายของชีวิตเขาให้ได้ นะครับเพราะเป้าหมายของชีวิตผู้ชายบางคนมองการอุ้มลูก ตื่นลูกสามชั่วโมงพาลูกไปโรงเรียนอะไรแบบนี้เขาไม่ได้มองภาพตรงนี้ไว้เลยนะครับและคิดว่าเป็นภาพที่ไม่ต้องการในชีวิตด้วยซ้ำแต่มีแฟนโอเคแต่ถ้าเป็น Family Life ไม่เอานะครับดังนั้นคุณต้องหาเป้าหมายของชีวิตตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเตือนคุณในวันนี้ก็คือคบกับใครแล้วพยายามจะดูว่าเป้าหมายเขามีภาพนี้ในหัวหรือเปล่านะครับข้อที่สองระยะเวลาอย่างน้อยๆ ขอสัก ถ้า average นะสี่ปีนะครับแล้วมันจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่รู้เช่นเห็นชาติกันพอสมควรว่าเข้ากันได้หรือเข้ากันไม่ได้นะครับเร็วกว่านี้อย่าเพิ่งไปทวงถามเดี๋ยวเขาเพ่นนะ